สวัสดีครับ ใครที่ติดตามเรื่องของวงการ Fitness นะครับเพาะกายหรือ power lifter นะครับก็คงจะรู้จักคุณ LarryWheels ดีนะครับ LarryWheels เนี่ยเขาก็เป็นผู้ที่โด่งดังทางโซเชียลมากๆนะครับแล้วก็เพิ่งจะออกมาประกาศเมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่ผ่านมานี้เองว่าเขามีภาวะ rhabdomyolysis นะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟังกันนะครับว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมเป็นได้แล้วเราจะป้องกันมันยังไงนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ คุณ LarryWheels นะครับก็แน่นอนหลายๆคนที่อยู่วงการ Fitness นะครับหรือว่าเล่นกล้ามเนี่ยคงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีนะครับคือเป็นคนที่โด่งดังทาง YouTube นะครับแล้วก็มี Instagram นะมีคน follow up นี่หลายล้านคนเลยนะครับ เขา อายุประมาณ 28 ปีนะครับส่วนสูงเนี่ย180 กว่านะครับแล้วน้ำหนักของเขาเนี่ยประมาณ 140 กิโลกรัมจากกล้ามล้วนๆเลยนะครับเขาเป็นคนที่ออกมาเปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยใช้สเตียรอยด์ในการเพิ่มกล้ามค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้ว วันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็โพสต์ใน Instagram ของเขาว่าเขาอยู่โรงพยาบาลนะครับตรวจพบว่ามีภาวะ rhabdo นะครับแล้วก็เวียนหัวมากเลยนะครับ ในโพสต์ที่เขาโพสต์ไว้นะครับแต่ก็ไม่มีการโพสต์อะไรต่อหลังจากนั้นนะครับ ภาวะ rhabdo หรือ rhabdomyolysis เนี่ยคือการที่มีการสลายของกล้ามเนื้อนะครับแล้วพอมันสลายเนี่ยนะครับโมเลกุลต่างๆที่อยู่ในกล้ามเนื้อโดยเฉพาะสารตัวหนึ่งชื่อว่าไมโอโกลบินตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีพิษต่อร่างกายได้โดยเฉพาะต่อไตนะครับมันก็จะทำให้เกิดอาการไตวายได้นะครับเรื่องนี้ผมก็เคยพูดไปคร่าวๆแล้วนะครับในสมัยที่ มีเรื่องที่ประเทศไทยเหมือนกันที่ให้มีการฝึก นะครับฝึกมากๆนะครับในนักเรียนหรือว่าในทหารนะครับจนกระทั่งไตวายไปเลยนะครับหลายคนอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นเหมือนกันนะครับแต่กรณีของคุณ LarryWheels เนี่ยจะแตกต่างจากในกรณีของคนอื่นๆมากมายเลยนะครับ ทำไมผมถึงว่ามันแตกต่างนะครับและจริงๆของกรณีคุณ LarryWheels เนี่ยน่าจะอันตรายกว่าคนอื่นเขาเพื่อนเลยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าเขาเป็นนักกล้ามไงครับ การที่เป็นนักกล้ามเนี่ย กล้ามมันเยอะถูกไหมครับเขาหนักตั้ง140กิโลกรัม140กิโลกรัมแบบกล้ามล้วนๆน่ะนะครับแล้วเวลากล้ามมันสลายอะครับ ถ้าเรายิ่งมีปริมาณกล้ามเยอะปริมาณสารพิษที่ออกมาจากกล้ามเนื้อพวกนี้มันก็จะยิ่งเยอะตามไปด้วยนะครับ แต่กล้ามใหญ่ตัวใหญ่ไม่ได้แปลว่าไตมันจะใหญ่หรือไตมันจะแข็งแรงตามไปด้วยนะครับ ตรงนี้ ดังนั้น คนที่มีขนาดร่างกายส่วนสูงเท่ากับคุณ LarryWheels แต่ไม่ได้เป็นนักกล้ามนะครับ แน่นอนว่าปริมาณกล้ามน้อยกว่านะครับ แต่ไตเนี่ยมีขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าคนที่ไม่ใช่นักกล้าม แล้วเกิดภาวะ rhabdomyolysis หรือกล้ามเนื้อสลาย ไม่ใช่นักกล้ามนะครับ โอกาสที่ไตเขาจะวายเนี่ยมันจะยากกว่า เพราะว่าปริมาณสารพิษที่เขามีมันน้อยกว่า ซึ่งต่างจากคุณ LarryWheels ที่มีกล้ามเนื้อเยอะกว่านะครับ แล้วคุณ LarryWheels เนี่ยผมต้องเล่าย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ เขาก็ออกมายอมรับเมื่อสักพักเลยนะครับว่าเขาเนี่ยเคยใช้สเตียรอยด์เพิ่มกล้ามเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ออกมาขอเปลี่ยนสายอยากจะ clean มั่งนะครับ ก็เลยเข้าสู่การทำ testosterone replacement therapy นะครับ หรือ hormone replacement therapy ก็คือหยุดการใช้พวกสเตียรอยด์ทั้งหมดนะครับ กลับมาใช้เทสโทสเตอโรนอย่างเดียวนะครับ เหตุผลที่เขาให้ในตอนนั้นเพราะว่าเขาอยากจะกลับมาเป็นคนเล่นกล้ามที่ clean นะครับ หรือที่เราว่า natural หรือ natty นั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นเหตุผลที่เขาให้ไว้ตอนนั้น แต่ถ้าเราลองคิดดูดีๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่า LarryWheels เขามีปัญหาอะไรกับเรื่องไตของเขาตั้งแต่ตอนนั้นหรือเปล่านะครับ บอกลำบากเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นกล้ามเยอะๆเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยก็จะเกิดปัญหาเรื่องไตได้ เหตุผลที่มันเป็นพวกนี้ที่มันมีความเกี่ยวข้องกันทั้งหมด เพราะว่า คือถ้าเราเล่นกล้ามมากๆนะครับ การที่เราใช้พวกยาที่เราเรียกว่า PED เนี่ย Performance Enhancing Drug นะครับ ในกรณีของ LarryWheels เนี่ยน่าจะมีสเตียรอยด์หลายๆตัวประกอบกันนะครับ การที่ใช้สเตียรอยด์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกิดกล้ามเนื้อสลายนะครับ แต่มันทำให้เรามีกล้ามเนื้อมากขึ้น แล้วก็มีแรงมากขึ้นนะครับ มีความ มีแรงบันดาลใจ มีแรงกระตุ้นให้ออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นแหละครับที่เป็นผลทำให้เกิดกล้ามเนื้อสลายได้มากขึ้นนะครับ อันเนี้ย คือผมไม่ทราบว่าก่อนหน้าที่ LarryWheels เขาจะออกมาประกาศเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่หรือเปล่าตรงนี้เราไม่ทราบเลยนะครับ แต่ให้ผมเดาก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องไตหรือเรื่องความดันโลหิตสูงหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่เบาหวานหรืออะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไม่รู้เลยนะครับ ทีนี้พอเราไม่รู้เนี่ยเราได้แต่คิดอย่างเดียว ถ้าสมมุติว่าเขามีการใช้ ยาพวกนั้นนะพวกสเตียรอยด์จนกระทั่งเขาเริ่มมีปัญหาต่อไตเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เขากลับมาใช้ testosterone replacement therapy ก็ได้นะครับ แล้วพอช่วงนี้เนี่ย ถ้าเราติดตาม หลังจากที่เขาหยุดการใช้สเตียรอยด์นะครับ มีหลายอย่างในร่างกายเขาที่เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับ ถ้าใครดูรูปของเขาเนี่ยจะรู้ชัดเจนเลยตัวเล็กลงนะครับ ตัวเล็กลงจากแต่ก่อน ก่อนที่เขาใช้สเตียรอยด์เยอะๆเนี่ยนะครับ ตัวเล็กลงเยอะเลยนะครับ แล้วก็หน้าเนี่ยนะครับก็จะดูไม่ค่อยแก่เท่าสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของ อารมณ์ที่หงุดหงิดนะมันก็จะหายไปนะครับ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นผลข้างเคียงของสเตียรอยด์ถ้าเราใช้สเตียรอยด์มากๆ หน้าแก่นะครับ หน้าแก่กล้ามมันใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะมีผลข้างเคียงอื่นๆตามมา อารมณ์ก็จะฉุนเฉียวได้ง่าย ทีนี้พอเขาหยุดใช้ผลพวกนี้มันก็จะหายไปนะครับ คือตัวก็จะเล็กลงนะครับ หน้าก็ไม่ค่อยได้แก่เหมือนแต่ก่อน อารมณ์มันก็จะรู้สึกดีขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตาม แน่นอนหลายคนที่ใช้สเตียรอยด์มานานเนี่ยถามว่าเออทำไมเขาถึงเลิกไม่ได้ เออทำไมถึงเลิกไม่ได้ ตัวสเตียรอยด์มันไม่ได้เป็นสารเสพติดอะไรนะครับ แต่การที่เราเคยมีกล้ามใหญ่มากๆมาก่อนนะครับ หุ่นดูดีนะครับ อยู่ๆพอเราหยุดใช้มันหายไปหมดเลย แน่นอนหลายคนเนี่ยต้องช็อกนะครับ รู้สึกเฮ้ย เราเคยดูดีทำไมตอนนี้เราไม่ดีเท่าสมัยก่อน แรงเราก็ไม่เยอะเหมือนแต่ก่อน เขาเป็นพวก power lifter ด้วยหมายความว่าเขายกของหนักๆนะครับ ยกน้ำหนักเยอะๆ เขาก็น่าจะรู้ตัวว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว กล้ามเนื้อมันหายไปนะครับ หลายๆ ครั้งที่พอมีความรู้สึกตรงนี้มันจะเป็นความรู้สึกสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนเหล่านี้เลิกสเตียรอยด์ขาดไม่ได้นะครับ เลิกขาดไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสเตียรอยด์เนี่ยคุณ LarryWheels เนี่ยครับเขากลับไปใช้อีกรอบหรือเปล่า เพราะว่าหลังๆผมเห็นเขาตัวใหญ่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับ คือเราเห็นชัดเจนตอนใช้ตัวใหญ่ พอเขาประกาศเลิกใช้หลังจากนั้นสักพักตัวเล็ก แต่ตอนนี้เขาขึ้นมาตัวใหญ่อีกนิดนึงถึงแม้มันจะไม่เท่าเดิมแต่มันใหญ่ขึ้นแน่ๆนะครับ ก็เลยบอกลำบากว่าเฮ้ยเขากลับไปใช้หรือเปล่านะครับ แล้วทีนี้ ถ้ากลับไปใช้เนี่ยแน่นอนมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มีแรงในการออกกำลังกายมากขึ้น มีความมุ่งมั่นในการออกกำลังกายมากขึ้น แล้วผมคิดว่าสาเหตุที่เขาเกิดกล้ามเนื้อสลายในกรณีนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาออกกำลังกายเยอะมากจนเกินไปเพื่อเป้าหมายบางประการ ในที่นี้ก็อาจจะเป็นการที่เขาอยากจะกลับมาสู่วงการ classic physique นะครับ เพื่อที่จะเหมือนกับออกรายการแล้วไปแข่งขันอย่างเงี้ยครับเขาก็ต้องการให้หุ่นเขาดูดีแน่นอนเขาก็ต้องฟิตนะครับ ฟิตด้วยวิธีการทำ testosterone replacement therapy อย่างเดียวไม่รู้ว่าจะพอสำหรับเขาหรือเปล่านะครับ ก็อาจจะต้องมีการเสริมอย่างอื่นเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำให้ผมสงสัยอยู่นะครับ คือมีการเสริมอย่างอื่นเข้าไปร่วมกับการที่อาจจะช่วงนี้อเมริกาเนี่ยอากาศร้อนมากนะครับ อากาศร้อนมากถ้าได้น้ำไม่เพียงพอมีภาวะ dehydration พวกนี้ก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ถ้าเราได้น้ำไม่เพียงพออากาศร้อนเกินด้วยตัวมันเองทำให้เกิด rhabdomyolysis หรือกล้ามเนื้อสลายได้อยู่แล้วนะครับ ยิ่งเราออกกำลังกายมากเข้าไปใหญ่ ก็ยิ่งเกิดภาวะนี้ได้ง่ายขึ้น รวมทั้งคุณ LarryWheels เนี่ยตัวใหญ่มากกล้ามเนื้อเยอะนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เกิดภาวะนี้ได้ง่ายขึ้น ถ้ายิ่งออกกำลังกายหนักขึ้น ดังนั้นด้วยความประจวบเหมาะที่ผมสังเกตว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกเขาตัวเล็กลงหลังจากที่ใช้ TRT หลังจากนั้นก็ตัวใหญ่ขึ้น แล้วมีเหมือนกับ เราคิดว่าเขาอาจจะกลับคืนสู่วงการ ดังนั้นแปลว่าในช่วงนี้เขาอาจจะต้อง take อะไรบางอย่างให้เขาสามารถออกกำลังกายได้มากขึ้น เราก็ต้องเร่งออกกำลังกายนะครับเพื่อให้แข็งแรงมากขึ้นให้ตัวใหญ่ตัวกล้ามเนื้อสวยมากขึ้น ก็เป็นการกระตุ้นให้เกิด rhabdomyolysis ได้มากขึ้น หลังจากนั้น ร่วมกับความร้อนหรือการได้น้ำไม่เพียงพอก็เลยเกิดภาวะนี้ขึ้นมานะครับนั่นคือเหตุผลที่ผมคิดว่า LarryWheels เนี่ยเกิดภาวะนี้ขึ้นมานะฮะ ทีนี้ภาวะนี้อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าเวลาที่เราตรวจเนี่ยเราก็จะตรวจเลือดหาค่า creatine phosphokinase หรือ CPK นั่นเอง ถ้าตัวนี้มันสูงมากๆ โดยเฉพาะถ้าสูงเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยอันนี้แน่นอนละนะครับว่าเป็นภาวะ rhabdomyolysis นะครับแล้ววิธีรักษาก็คือการให้น้ำเกลือเข้าไปเยอะๆ เพื่อที่จะให้ไปเอาพวกสารที่เป็นพิษเนี่ยขับออกมาทางไตให้หมดนะครับ พวกไมโอโกลบินพวกสารพวกนี้ขับทิ้งทางไตให้หมด เพื่อให้เกลือแร่ทุกอย่างเป็นปกตินะครับ แล้วก็มีการแก้ไขภาวะเกลือแร่ที่มันผิดปกติในร่างกายด้วย เพราะว่าพวกนี้บางคนมีภาวะโพแทสเซียมสูงเกินนะถ้าสูงมากๆหัวใจก็หยุดเต้นได้นะครับก็ต้องแก้ไขภาวะนี้ได้นะครับ พอเราให้สารน้ำไปเราก็ต้องหวังว่าไตเขาจะดีขึ้นนะครับ ถ้าดีขึ้นก็ดีไป แต่บางคนเนี่ยมันไม่ดีขึ้นสิครับ คือไตมันวายไปเลยนะครับ rhabdomyolysis เนี่ยอาการแรกเริ่มนะครับคือมีอาการปวดกล้ามเนื้อมากกว่าปกติ ปวดทั้งตัวเลยนะฮะ ปวดมากๆแล้วบางคนมีปัสสาวะสีออกมาเข้มๆสีเหมือนแบบแดงๆเลือดๆเลยนะครับ เหมือนบางคนบอกว่าโอ้โหไปออกกำลังกายจนกระทั่งปัสสาวะเราสีเข้มปี๋เลยนะครับไอเนี้ยคือเริ่มจะเกิด rhabdomyolysis เริ่มมีปัญหาที่ไตละเพราะว่าการที่มันสีแดงเนี่ยเพราะว่าสีจากตัวไมโอโกลบินที่มาจากกล้ามเนื้อแล้วครับทำให้มันแดงออกมา นั่นแปลว่าไตเขาเริ่มทำงานหนักแล้วนะครับ ดังนั้นก่อนที่มันจะแย่เนี่ยเราจะให้สารน้ำเข้าไปเพื่อที่จะทดแทนแล้วก็ให้คนไข้พักให้เต็มที่นะครับถ้าจะดีขึ้นมันก็จะค่อยๆดีขึ้น ใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับถึงเป็นอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะยังมีปวดกล้ามเนื้อพวกนี้ ต่อเนื่องกันได้ต่ออีกเป็นหลายอาทิตย์เลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้ถ้ายิ่งไปออกกำลังกายก็จะเป็นอีกนะครับ ก็อาจจะรุนแรงกว่าเดิมก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นนะครับ อาการแย่ลงนะฮะอันนี้อาจจะต้องล้างไตนะครับ แล้วการล้างไตก็ขึ้นอยู่กับว่าแล้วแต่ดวงนะครับบางคนล้างไต ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับคือไตกลับมาทำหน้าที่ปกติได้แต่ว่าบางคนก็ไม่กลับมาเป็นปกตินะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลที่เราจะต้องรู้นะครับ ว่าการออกกำลังกายแบบหักโหมมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้มันมีปัญหาได้แล้วก็โดยเฉพาะคนที่กล้ามใหญ่ๆอย่างคุณ LarryWheels ตรงเนี้ย ก็อาจจะยิ่งเกิดปัญหาขึ้นมาใหญ่นะครับปัญหาต่อไตก็อาจจะสูงมากกว่าคนอื่นๆที่กล้ามไม่เท่ากับเขานะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงของคุณ LarryWheels นะครับตอนนี้ก็ต้องดูว่าเขาจะฟื้นได้มากน้อยแค่ไหนไตเขาจะมีปัญหาระยะยาวอะไรแค่ไหนหรือเปล่าแล้วเขายังสามารถที่จะเล่นกล้ามขนาดนี้ได้อีกหรือเปล่านะครับ นั่นก็คือเป็นการรักษาหลักๆนะ ทีนี้ มีอีกภาวะหนึ่งซึ่งผมอยากจะบอกนะครับ คือคนที่ทำการออกกำลังกายมากๆนะครับจนกระทั่งเกิดภาวะ rhabdomyolysis ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเกิดในกล้ามเนื้อที่ใช้แรงเยอะที่สุดนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณ LarryWheels นะเขาไปออกกำลังกายมัดไหนมานะครับอาจจะทั้งตัวก็ได้หรืออาจจะขาหรืออาจจะสักที่หนึ่งก็ได้ แต่กล้ามเนื้อส่วนที่มันสลายนะครับ เช่นสมมุติสลายที่ขาแล้วมันสลายเยอะๆเนี่ยเช่นสมมุติว่าขาข้างขวาเขาเป็นเยอะกว่าบริเวณอื่นแต่บริเวณอื่นก็มีส่วนนะครับ ถ้าตรงนั้นเป็นมากๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันบวม พอเราให้สารน้ำเข้าไปเยอะๆเพื่อที่จะล้างเอาสารไมโอโกลบินออกไปจากร่างกายเนี่ยมันก็จะเข้าไปพองอยู่ตรงบริเวณที่เกิดกล้ามเนื้อสลายมากที่สุด พอบวมมากๆๆๆๆเข้าเกิดอะไรขึ้นครับ มันเกิดภาวะหนึ่งเรียกว่า compartment syndrome compartment syndrome หมายความว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยมันขยายได้เท่านั้นแหละแต่ข้างในเนี่ยเนื่องจากเราให้สารน้ำมันไปพองข้างในความดันแรงดันมันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็ไปทำให้ เลือดมันไหลเวียนเข้าไปตรงนั้นไม่ได้ พอเลือดไหลเวียนเข้าไปตรงนั้นไม่ได้แล้วก็จะเกิดกล้ามเนื้อมันตายไปเลยครับกล้ามเนื้อขาดเลือด นะฮะแล้วภาวะนี้เป็นภาวะเร่งด่วนถ้าเราไม่รีบรักษาบางทีอาจจะต้องตัดขาทิ้งนะครับ นะ และถ้าเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเราเจอว่าความดันมันสูงมากขึ้นเรื่อยๆบริเวณนั้นเราจะมีการบวมและเจ็บมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเทียบกับบริเวณอื่นถ้าเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเราจะต้องมีการกรีด ผิวหนังส่วนนั้นเลยครับกรีดเข้าไปลึกๆเพื่อที่จะระบายความดันนะอันนี้คือน่ากลัวเลยนะครับถ้าเกิดภาวะนี้ขึ้นมานะแล้วรักษากันยาวเลยนะครับไม่ใช่ว่าแป๊บๆแล้วหายนะฮะ ดังนั้นนี่ก็คือเป็นทั้งหมดที่ผมลองคิดเกี่ยวข้องกับคุณ LarryWheels ได้นะครับ หลายคนที่เป็นสายกล้ามนะครับก็คงจะคิดว่าเฮ้ยแล้วอย่างนี้เราจะเกิดขึ้นมาได้ไหมภาวะนี้ผมบอกอย่างนี้ก่อนเลยนะครับว่าการออกกำลังกายทุกครั้งเนี่ย เราต้องอย่าไปหักโหมมากจนเกินไปทำเท่าที่ร่างกายเรามันไหวนะครับไหวเนี่ยก็คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยอีกนิดนึงนะเหมือนเวลาที่เราไปหาเทรนเนอร์เขา จะเหมือนกับ คะยั้นคะยอให้เราทำอีกสัก 2-3 ที10 ทีเอ้ยอีกสักที2ทีอะไรเงี้ยครับไอ้อย่างนั้นพอได้อยู่แต่ถ้าแบบเราทำไปแล้วมันไม่ไหวจริงๆเนี่ยอย่าฝืนนะครับอย่าฝืนเลยดีกว่านะครับให้เราหยุดไว้แล้วไปเล่นครั้งต่อไปจะดีกว่านะครับการที่เราพยายามฝืนอยู่ตลอดเวลานะมันกลับยิ่งส่งผลเสียบางทีถ้าเราบาดเจ็บครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้ยาวเลยนะครับมันกลับมาเล่นได้อีกลำบากมากเลยนะครับงั้นข้อแรกอย่าฝืนข้อที่2ทานน้ำให้เพียงพอนะครับภาวะนี้ป้องกันด้วยการทานน้ำให้เพียงพออย่าไปออกกำลังกายในบริเวณที่มันร้อนมากๆนะครับ ถ้าร้อนมากๆยิ่งเป็นนะครับดังนั้น รู้สมรรถภาพของตัวเองกินน้ำให้เพียงพออย่าไปหักโหมแล้วก็ไปออกกำลังกายในที่ร้อนมากๆอย่าไปทำพวกนี้นะครับแล้วทำแบบนี้ก็จะสามารถทำให้ตัวเองปลอดภัยจากภาวะนี้ได้ ส่วนยาสเตียรอยด์ ยาครีเอทีนหรือทุกๆอย่างเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องกับการเกิดกล้ามเนื้อสลายนะครับไม่เกี่ยวเลยนะมันไม่ได้ทำให้กล้ามเนื้อสลายแต่อย่างใดแต่มันทำให้เรามีความรู้สึก กล้ามมันโตขึ้นอยากออกกำลังกายมากขึ้นอยากที่ตัวเองมีแรงมากขึ้นมีความ aggressive มีความก้าวร้าวมีความต้องการมุ่งมั่นที่จะออกมากขึ้นนะครับมันเลยยิ่งเหมือนกับทำให้มีโอกาสเกิดมากขึ้นเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีความมุ่งมั่นที่จะออกกำลังกายมากๆนะครับ เป็นไงครับเราก็ยิ่งออกกำลังกายมากออกกำลังกายมากเราก็ยิ่งฝืนยิ่งฝืนมันก็ยิ่งกล้ามเนื้อสลายได้ง่ายขึ้นดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับ ย้ำอีกทีนะครับเรื่องของสเตียรอยด์ในการสร้างกล้าม หรือไม่ว่าจะเป็นยากลุ่มไหนก็ตามไม่มีตัวไหนปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม SARM กลุ่ม MK 677 กลุ่มตัวไหนก็แล้วแต่นะครับไม่มีตัวไหนปลอดภัย นะครับถ้ามีกูรู Fitness คนไหนมาบอกว่ามันปลอดภัยแล้วล่ะก็อันนั้นเชื่อไม่ได้นะครับ เขาเรียนหมอมาหรือเปล่าเขาเข้าใจกลไกการออกฤทธิ์ของมันแค่ไหนนะครับไม่รู้นะครับต้องรู้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมบอกไว้เลยนะครับว่าถ้าเราจะเข้าสายดำแบบนี้แล้วนะครับคือใช้ยากลุ่มเพิ่มกล้ามไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์หรือเป็น SARM หรือเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเป็น growth hormone secretagogue หรือเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะฮะ มันมีอันตรายเสมอ จะเกิดขึ้นกับท่านหรือเปล่าบอกไม่ได้นะครับดังนั้นถ้าท่านรับได้ว่าจะเกิดอันตรายแน่ๆแล้วอยากจะใช้ อันนี้ไม่มีปัญหานะครับมันเป็นร่างกายของท่านท่านก็ใช้ได้แล้วก็ตรวจติดตามร่างกายของตัวเองสม่ำเสมอให้แน่ใจว่าถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาเราต้องรู้ตั้งแต่แรกแล้วก็แก้ไขมันให้ทันนะครับมิฉะนั้นอาจจะเกิดกรณีแบบคุณ LarryWheels หรือกรณีที่แย่กว่านั้นอีกก็ได้นะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ